ฮึบฮึบ ลองดูเอฟเฟกต์สิเป็นไงบ้าง โอ้ไอ้จี๊ด เอ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ไหลอยู่อยู่ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อ่า เปิดใหญ่ซ้ำแขนเออยังพอได้
มีสนิทกับเขา ขอเขาได้
ก็เนี่ยครับ ดูดิว่าไลฟ์ทางยูเนี่ยคนจะเยอะเปล่า
ไอ้สิทธิ์
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนี่ฮะโอ้โห
ไอ้สิทธิ์สนิทกัน
บรรยากาศข้างหลังนี่เป็นไง บ่อน้ำสะอาดนะโดดเข้าไปโอ้โห
โอ้โห
ขึ้นมาปลิงบานเลย
บอกเลยว่าบ่อนี้
ลองเปิดเอฟเฟกต์ใหม่สิพี่
ไม่มี
ใช่สิผมมันหมดความหมายแล้วนี่เปิดเอฟเฟกต์ยังไงไว้จิ๊ด อ่า retouch retouch ผมก็น้อยนิด
โอ้ยเหนื่อย
เฮ้ย
ตัวอะไรเนี่ย
เหนื่อยใจป่ะ เอ้า เบาเบา ไม่ต้องคุยรู้เรื่องกันชิบหาย
ผม อาจารย์ลือพูดง่ายๆก็คืออาจารย์ลือปลุกผี ผีอะไรผมก็ไม่กลัวถ้าตัวต่อตัวเห็นที่ต้องหนี
อ๋อ เนี่ยเหรอ
ผีมาผมก็ตกใจ ถ้าผีมาผมก็ตกใจ จึงร้องออกไป เฮ้ยใครอะใครอะ
บุคคลคนนี้นะฮะเป็นบุคคลที่เขากำลังตามตัวอยู่นะครับอยู่ทางด้านหลังผมเนี่ยนะฮะ
ผีหลุมผีแก่นผีลาย
นี่นะครับ เขากำลังตามตัวอยู่นะฮะ
เรือผีพายผีตายท้องกลม
ใครเจอนะฮะชี้เป้าด้วยนะครับ
ผีกระสุนหรือผีกระหังหรือผีอาบั ที่ผมยังเคยพบ
โอ้โห หาเจอยาก
ไม่เจอครับ
ผมเจอผีมามากมาย
หายากหายากหายากคนนี้หายาก
พอเห็นทีไรก็หัวใจแทบวาย
ดูไม่ไม่เหมือนกันเลย
ทานออกไป
เฮ้ยใครอะใครอะ
ใครอะ
YouTube ใช่ไหมเนี่ย
ผมอาจารย์ลือพูด
ใช่ใช่
ง่ายๆก็คือ
YouTube อะไรเนี่ยสารนัง
ตอนนี้สองคนแล้วเอาใคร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 เข้ามาครับ
อาจารย์ ผีอะไรผมก็ไม่
คุยกันหน่อยครับ เป็น
เรา
กลัว
โอกาสที่ดีเจ้า
เรา
ถ้าตัวต่อตัวเห็นผีต้องหนี
วาดกับพระลูกวัดได้นั่งประชุมกัน
ผีมาผมตกใจ
เมียผมนอนอยู่ตะลือโอ้
ถ้าผีมาผมก็ตก
ปลุกมันแล้วเนี่ย
ไม่ต้องปลุกดิ
เฮ้ยปลุกจะตื่นได้ไงเฮ้ยใครอะใครอะ
โอ้ย กูเนี่ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยตะคริวแดกท้อง
อืม
ตายห่าแล้ว
อย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่งยืดยืดยืดไว้ยืดไว้ หายใจโล่งๆไว้อ่านี่พูดเรื่องจริงไม่รู้ช่วยเลยมันต้อง
คนยังไม่ได้เป็นผีขอให้ทำความ
ปล่อย
ทำอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ทำเพจผีนี่แหละแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ลง YouTube นะครับ เดี๋ยวว่าจะกลับเอามาไลฟ์สดจากช่วงนะ เมื่อก่อนคนดูตั้ง
ใช่
เคยพีคสุดนะประมาณ สองพัน กว่านะ
อะไรนะ
มีอยู่ อี พี นึงไว้ผมจำได้
สารนังสารนังเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรเนี่ย
สะพึง หรือองุ่นชาชาวะช่องชื่ออะไรวะจิต
กูเลยเข้าไม่ถูกเลย
ตะลือถือแป๊บดิ อุ้ย
ยืดก่อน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  ไม่เห็นเจอกันสักที โลกให้ผู้คนวิ่งหนีแน่จริงมึงออกมาสิถ้ากูไม่หนีไม่ใช่ลูกคน <laughs> อะไรวะ สวัสดีนักผจญผีนะครับเปิดโอกาส อ่าเป็นโอกาสที่ดี <laughs> โอ้โหเจ้าวาด <coughs> โหคอแห้งอ่ะไม่เป็นไรแบบ ไอ แหบเลยเมื่อกี้นี่ร้องเพลงฝั่งนู้นข้ามมานะครับนะพอดีไปงาน ข้างบ้าน นะ ข้างบ้านผมไม่ไม่ได้นะ ไม่มีงานไปมาเฉย
อาจารย์ลือพูดง่ายๆ
ไรดูนะครับว่าจะ
ผี อะไรผม
คนจะเยอะไหมนะครับบรรยากาศ
ตัวต่อตัว
ผมบอกเลยว่าตรงนี้นะ มันเป็นบรรยากาศที่ ในสวนนะครับไม่ใช่ท้องไร่ท้องนาแต่เป็นร่องสวนนะครับ
รอต่อไป
เออ เงียบสบายตามีแต่เสียงตะลือเฮ้ยใครอะใครอะ
เฮ้ยใครอะใครอะ เฮ้ยใครอะใครอะ
ผลงาน นะแต่งโดยองุ่นชาชานะครับที่แต่งเพลงนี้ขึ้นมาให้ผมร้องนะครับ สมัยนั้นยังไม่ตกบ้านเลย เป็น อาจารย์ลือ ผมอาจารย์ลือพูดง่ายๆก็คืออาจารย์ลือปลุกผีมันไม่ใช่ตะลือนะครับนะเออมันก็เลยเป็นเพลงก่อนตกบ้านนะครับนะ เสียงจะแหบหน่อยนะครับ <coughs> ไม่รู้วาสนาอะไรวะ ทำอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ อ๋อคอมเมนต์เก่าอ่าทำเพจผีครับนะเป็น เพจขององุ่นครับในเวลาที่ อาจารย์ลือปลุกผี องุ่นชัยชาติ ไทยรัฐ คืออะไรเนี่ย
คนขึ้นละ
นี่มันคืออะไรเนี่ยไทยรัฐอะไรเนี่ย ขึ้นอะไรเนี่ยหมายถึงอะไรเนี่ย
เอาแกไลฟ์อยู่เหรอ
ไม่ได้ไลฟ์
เอาแล้วทำไมมันขึ้นหน้าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เปลี่ยนชื่อเป็นองุ่นแล้วไงอ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสะพึงดีกว่า
เนี่ยเออมันขึ้นเงี้ย ผมกดเข้าไปดูไหมเนี่ย มันขึ้นไลฟ์อ่ะ
อ้าวไหนดูดิ ไหนดูดิ
จะบอกนะกูไม่ได้กดออก
อ๋อนี่ของผม
เอาเหรอ
เอ้ยอยู่มันเป็นของผมนี่หว่าเนี่ยเนี่ย
จะไปรู้นี่
อาจารย์ลือปลุกผี
เออแต่มันขึ้นอาจารย์ลือปลุกผีอ่ะ
อ๋อชื่อเพลง ชื่อเพลงอาจารย์ลือปลุกผีไง
เอาเหรอ
ว่าผมเยอะเลยนะครับ ผอมเยอะเลยใช่ครับ โอ้โหคนดูสองคนตายแล้วแชร์หน่อยดิเดี๋ยวได้ทำคนทงคอนเทนต์อะไรเออคุยกันเดี๋ยวผมคุยนั่งคุยกับตะลือพี่กบอยู่สามคนนะครับอาจจะเป็นละครสะท้อน สังคมนะครับแต่ว่า สังคมแบบผีมาสอนอะ เอาแง่คิดดีๆจากการล่าผีเอาแง่คิดดีๆจากการที่เราแบบ แบบแบบเตือนใจนะที่แบบว่า พอเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับบาปกรรมมันมีจริงนะครับอะไรที่เคยทำไว้เนี่ยนะครับมันก็จะติดตัวเข้าไปบาปกรรมนะฮะใครมีบุญก็ได้ขึ้นสวรรค์นะครับ
พูดถึง เรื่องผี ผมยังนึกถึงเมื่อคืนไม่หายว่ะ
โอ้โหเมื่อคืนแม่งมันมันมากถึงผีแม่งน่ากลัวจริงนะตะลือ
แต่มันแต่ผมกลัวว่ะผมกลัวจริงนะอีกจุดที่ที่จุดอ่ามือผมไม่แตะที่
อืม ใช่
โกรธนะ
อืม
มันไม่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเพราะไม่มีชื่อก็ไม่เห็นไม่ชัด โดยด้วยกลางคืน
เฮ้ยตื่นแล้ว
เพลงเพราะจะตายไม่ตื่นได้ไงเพลงอาจารย์ลือปลุกผี
ใช่ไหม
เพลงอาจารย์ลือปลุกผี มึงทำหน้าอย่างนั้นกูจะ
เพิ่งตื่น
ดู แม่งแต่ละคน เป็นอะไรก็เดินมึง กูกูบอกกันเลยจะเป็นเหมือน เหมือนมึงมาไส้เดียวกันเลยมึงมาท้องเดียวกันเลยเท่
เฮ้ยสองคนเว้ย
ถามว่าสนุกไหมสนุกนะ
อืม
บรรยากาศมันได้ด้วย
เดี๋ยวไม่แน่ไม่แน่ผมอาจจะแบบว่าเดี๋ยวรอแบบว่า
นะ สถานที่บรรยากาศ
เมียผมเขาโอเคก่อนอะไรเงี้ยผมอาจจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับผัวผัวเมียเมียนะที่ก็แบบ ดำกับบิ่มอย่างเงี้ยเห็นไหมที่เขากันแนกันแหนกันเขากัดกันเขาเล่นกันเห็นไหมผัวเมีย
ได้หมด
นะ
เออสนุกสนุกมันอยู่ที่ เราเว้ยเราชอบเรา
ชีวิตจริงอะเราเราไม่สามารถที่จะไป
ผม ต้องต้องผมผมผมขอนิดนึงตอนที่ผมทำกับแม่นะ ผมไม่ได้คิดว่าความตลกนะเว้ย
อืม
ผมคิดว่าทำไว้เอาไว้ดู
อืม
ผมคิดว่าทำเอาไว้ดูเว้ย แต่เราทำลงเรื่อยมันไม่สนุกกับสำหรับคนอื่นผมไม่รู้หรอกแต่ผมดูเนี่ย
สะพรึงรีเทิร์นครับคุณอาร์ต
มันมีความสุข เราลงดูไม่แน่
ใช่
เหมือนกับ เอฟ ซี ผมพี่วิทย์
อืม
ลงประจำ
อืม
ได้ นั่นแหละมันก็ไม่ต่างกันผมไม่ถามว่าดีหรือไม่ดีผมถามว่ามันดีนะมันเป็นลงที่เก็บไว้นะเป็นความทรงจำเป็นที่ระลึกอย่างหนึ่งให้เราได้รู้ว่าเออผมเปิดเข้าไปย้อนดูนี่ก็เห็นนะเนาะ
ครับ เดี๋ยวผมแชร์ไปหาพี่กบดีกว่า
เออ เราทำคอนเทนต์สนุกสนุกนะ กับครอบครัวหรือกับเพื่อน
ใช่ใช่ อ่ะลองดูดิ ชื่อเพจอะไรสะพรึงรีเทิร์นครับทาง ฟาราเลสบุ๊กนะครับ ส่งไปแล้วไงเข้าไปดิ
ที่ไหน
Messenger อ่ะ
เข้าเครื่องไหนมั่งเนี่ยวะ
เออ
ตรงทางไหนอ่ะ
นั่นแหละ
ดำเนินการต่อนี่ฮะ
อ่า อ่า ตะเรือ
ไหนวะ
นั่นนะองุ่นนั่นนะ กดเข้าไปที่องุ่นนะอ่า
แล้วก็กดเข้าเลย
อ่านั่นนะกดเข้าไป สองคนแล้ว
โอ้โหขึ้นเต็มเต็มเลยวะ
โอ้ยเปิดเพลงอัปมงคลว่ะ
เพลงมงคลโอ้โหเพลงเขาดีแต่ไม่ขึ้น หรือมันเลยช้า
เปิดสิเปิดในแอปสิไหนไหนไหนมันขึ้นว่าไง เปิดในแอปนั่นน่ะข้างล่างอ่ะแถบน้ำเงินอ่ะเออกดไปปึ๊บ
เนี่ย
โอเคดำเนินการต่อ นี่แค่เห็นไลน์ยัง
อืม
เห็นปั๊บกดเข้าไปยอมรับยอมรับ
โอ้เฮ้ย ไหนวะทำไมหน้าตาดีจังเลย
นั่นน่ะอ่าอ่า
เข้าร่วมใช่ไหมเนี่ย
นั่นแหละ อ่าเขาร่วม
ทำไมหน้าตาดีจังเลย
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
กำลังเข้ารวม อ๋อไม่ชัดก็เลยร่วม
เอาอยู่ไหน
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย อยู่นี่บ้านเนี่ยแล้วแกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่บ้านเนี่ยแล้วแกอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไมค์อันแกปิดไมค์แกปิดไมค์
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไมค์อัน อันนี้เพิ่งปิดอันนี้เพิ่งปิดไปนี่แหละ
ข้างๆอ่ะบ้านข้างๆอ่ะบ้านอ่ะเนี่ยเนี่ย ก็ตีกันมั่ว สวัสดีครับผมติดตามนะแต่ก่อนอ้วนทีนี้ตอนนี้ผอมลงเยอะเลยครับ
เลยไม่ได้ติดตาม
จากแต่ก่อนลดไปกี่กิโลครับร้อยเจ็ดสิบห้าครับ เบาเบาเบาเสียง
ชอบเพจ
เบาเสียงเบาเสียง
ตรงไหนอีกอ่ะ
ข้างเออกดลง
อ๋อกดอันนี้กด
กดให้สุดเลยให้สุดเลยแกฟังตรงนี้เอาได้
อ๋อ ชื่อเพจอะไรใน Facebook ครับ
เอาเห็นหน้าเดี๋ยวไปโอ้โหไปจ่อหน้าผากเลยเอออยู่ไหนเนี่ย
อยู่วัด
วัดไหนอะ
นี่ข้างบ้านนี่ล่ะ
ตายแล้วลูกหลานไปอยู่วัดเงี้ยเหรอ
เออ กูมาจองให้เพื่อน
แชร์หน่อยแชร์หน่อย แชร์ไปใน Messenger
ถ้าเป็นคงไม่ได้นั่นหรอกนะ ใครอ่ะ
สวัสดีคุณอาร์ตนะครับสวัสดีคุณอาร์ตด้วยนะครับสวัสดีหลายท่านนะครับเฮ้ยแชร์แชร์แชร์ก็ลือแชร์ได้
แชร์ดิแชร์ดิเออ
โอ้ยยังอยู่สองคนนะโอเคแหม
สองคน
เปลี่ยนสังคมมั่ง ไปอยู่ในไอ้อะไรตอตออะไรตอตอ ทำอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวบินเดี๋ยวบินเดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวบิน บางทีเราขายของอยู่อย่างเงี้ยป่ะคนติดตามมันเริ่มเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
จะใส่ปีกให้เราซะแล้ว
ผิดผิดกฎชุมชนอะไรโอ้โหง่ายเหลือเกิน YouTube ดีกว่าเต็มที่ก็ลิขสิทธิ์นอกนั้นไม่มีอะไร
นะ ลิขสิทธิ์ก็ไม่โดนอะไรมันแค่มันไม่ได้บล็อกไหมอ่ะ เพียงแต่ว่า
แต่บางทีแบบเขาไม่ได้ดู YouTube อยู่อย่างเงี้ยเนาะมันก็ไม่ได้เด้งแจ้งเตือน สังคมมันก็ต่างกัน Facebook เด้งเตือนก็ไม่ค่อยเด้งเตือนแล้วตอนนี้นะครับ
ไม่รู้เป็นเพราะเป็นเพราะอะไร
สังคมคนใช้ Facebook เยอะตอนนี้ แต่หลักๆก็ยังเป็นเฟซอยู่นะครับ รองลงมาก็จะเป็นตอตอนะครับแต่ผมก็เข้าไม่ได้ TikTok นะครับ
ไม่ได้เปิดเพลงเปิดเพลงเลยนะมั่งเนี่ย
ไม่ได้นะครับติดลิขสิทธิ์ เขาก็จะดูดเสียงเราออกไง
เสียงหมานี่มีลิขสิทธิ์ไหมเสียงหมาเนี่ย
ก็มีถ้าเป็นพุดเดิ้ลเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะลงเสียงหมาไว้
แล้วจะรู้ได้ไงเนี่ยอย่างอย่างอย่างร้องเนี่ยข้างหลังนี่
อ้าวก็จะไปซ้ำกับพุดเดิ้ล
อ๋ออันนี้ก็คล้ายๆพุดเดิ้ล
คล้ายๆพุดเดิ้ล
อ๋อแล้วฝั่งข้างๆล่ะ
ก็ก็จะเป็นอาร์ซิเชียน
ไม่น่าจะ
เฮ้ย
ไม่น่าจะฟังมันนะน่าจะไล่มันนานแล้วล่ะ โอ้ยสู ก็คุยมึงก็คุยมันจะหูเรื่องกันบ่ มึงก็ไปคุยหมองอื่น โอ้โห คุยมันดีๆ เออบอกเออ
เอาห้าคนเป็นไงเล่าผมบอกแล้ว อุ้ยถ้าพี่กบเข้ามาเนี่ย
ไป ไปคุยที่อื่นเฮ้ย
คุณสาลินไม่มาแล้ว
ที่นี่ ยังคุยไม่รู้เรื่องหรือไงไปที่อื่น ไปคุยใกล้ๆเสียงผมนี่ไงอยู่นี่นี่
อ่าเดี๋ยวเชิญเชิญเชิญพี่กบขึ้นดีกว่า
<coughs> เอ้ยเป็นไรวะ ร้องสองเพลงนั่นเองที่บ้าน
พี่กบ ไปเข้าอีกลิงก์หนึ่งเข้าอีกลิงก์หนึ่ง ที่ผมเชิญไปอ่ะ
เข้าไปใน Messenger Messenger สำแขนปุ่นละน้องว่า สำ อยากเห็นภาพ
ตรงไหนครับพี่ถ่ายดูหน่อยน่าจะเป็นออโต้ลูปเปล่าพี่ดูหน่อย
ส่องให้ดูเพื่ออะไรวะ
น้ำมันเครื่องไม่ค่อยรั่วหรอกครับน่าจะเป็นออโต้ลูปด้านซ้ายแถวแถว ฝาปิดบังโซ่ครับ เหลือสองคนครับเอ้ยพี่กบอ๋อมันขึ้นได้ทีละคนเหรอวะหรือไงวะเนี่ย โอ้ตายตายตายอย่างเงี้ย
เฮ้ยอยู่ใกล้ๆกันก็เอาพี่กบขึ้นเอาผมออกก็ได้
ถือว่าเออเอออ่ะ
อ่าเราอยู่ใกล้กันนะ
เดี๋ยวพี่กบขึ้นดีกว่า
โธ่ ใช่ไหมเดี๋ยวเดินมาหากันก็ได้
เดี๋ยวเอาตะลือออกก่อน
ใครอยากเห็นหน้าผมเดี๋ยวผมโชว์เดินมาแล้วก็เดินกลับเดินมาเดินกลับตอนอยู่คนละฝั่งบ่อเอง บ่หูแล้วก็ไผเป็นไผ
ไม่ได้พี่ อ๋อได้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 
ได้สามใช่ไหม ตกลงใช่ไหมเนี่ยหัวหน้า
เดี๋ยวลองดูก่อน
ตกลงใช่ไหมตกลงใช่ไหม
จะตกลงอะไร โอเค
อ้าวตอบว่าตกลงโอเคดีวะ ม่วนจังเลย
เอ่อ มันเชิญยังไงวะเชิญยากว่ะมันไม่เคยเล่นน่ะ พี่กบเอาใหม่เอาใหม่กดเข้ามาในลิงก์ ลิงก์ลิงก์อันที่องุ่นสายหลอนอะองุ่นสายหลอนส่ง ส่งไปพี่กดเข้ามา ไม่ใช่องุ่นใช่ใช่องุ่นสายหลอนนะ กดปึ้งเข้ามาเดี๋ยวมันจะมาเด้งที่ผม โอ้โห อะไรครับขึ้นยากเหลือเกินในงาม ได้ป่ะพี่กบ เงื่อนไขเยอะ
เพลงอะไร สนุกไหม
เดี๋ยวพี่ดูอีกสักสองวันครับ ผมไล่ลมน้ำมันมันคาอยู่ในช่องนั้นไว้ แต่ถ้าไม่หายไม่เป็นไร พี่ใช้อย่างนั้นไปเลย เดี๋ยวผม มีไปส่งรถลพบุรีอาทิตย์หน้า เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนโอลิงปั๊มออโตลูปให้ ขึ้นไม่ได้นะครับ ขึ้นไม่ได้ เพราะอะไรนะ ก็ทำให้แก
เขาทำลงกัน ไม่รู้ใคร ไม่รู้ใครทำลง
โอเค เดี๋ยวไปเจอในแพลตฟอร์มอื่นดีกว่า ค่อยๆไลฟ์ไป โอเคครับ พี่กบเดี๋ยวผมแชร์ไปพี่